สวัสดีค่ะ โอ้ยกล้องบ้านเอ้ยตุ๊กตานี่อัดเองอีกแล้วค่ะ <laughs> มาค่ะ อัดเองก็เอาแบบม่วนๆเนาะค่ะเนาะบ่ต้องเรื่องเยอะ หม้อกาแฟถ้วยกาแฟถ้วยเก่าจ้ะ คลิปอัดเองจะใส่อยากออก <laughs> ขำๆดีเนาะค่ะ พันก็บ่ได้อัดเองเนาะค่ะ เอ้ยไปตั้งโปรแกรมไว้ คุยกับแฟนอยู่เด้อค่ะ อันสองสามมื้อหลังหันก็อยู่ดีๆก็ตั้งกล้องไว้ซินี่ก็อัดแล้วค่ะได้ลบทิมซื่อๆเพราะว่าเออบ่ได้ลงเตอจ้ะก็เลยคุยกับแฟน เอ้ยว่ามันอัตโนมัติ แฟนเอ้ยก็บอกมันบ่แม่นดอกเฮาแต่เฮาตั้งไว้เฮาบ่ได้เป็นลบมันก็แม่นความมันอีหลีค่ะอ่ะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็พันสะดวกค่ะเอ้ยก็คิดว่าซินี่เด้มันสะดวก มันบ่ต้องอันเรื่องเยอะเนาะค่ะเนาะก็ปล่อยมันเป็นแบบนี้เลยค่ะแม่นบ่ม่วนๆมากินกาแฟกับเอ้ยตุ๊กตาพาฝันเลยจ้าโอ้ยมีแฮงเนาะค่ะเนาะพ้อกันที่เหลือก็พาเต้นมากินกาแฟเนาะค่ะเนาะมาค่ะ กาแฟดำค่ะ